ฉลามกรีนแลนด์สามารถมีชีวิตอยู่ได้หลายศตวรรษ ในที่สุดเราก็ได้เรียนรู้กลไกทางพันธุกรรมของพวกมันแล้ว การวิเคราะห์จีโนมฉลามกรีนแลนด์ทั้งหมดเป็นครั้งแรก ทำให้ผู้วิจัยได้เบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับอายุขัยของฉลามกรีนแลนด์ เมื่อฉลามกรีนแลนด์ตัวนี้ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่เลโอนาร์โดได้วาดภาพโมนาลิซา ฉลามชนิดนี้เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลก โดยอาศัยอยู่ในน้ำลึกที่เย็นยะเยือกเป็นเวลาหลายศตวรรษ สำหรับมนุษย์วัยแรกรุ่นจะเริ่มขึ้นหลังจากผ่านไปประมาณ สิบ ปี แต่ฉลามกรีนแลนด์ต้องรอนานกว่า หนึ่งร้อย ปี วัยเด็กที่ยาวนานถึง หนึ่งร้อย ปี อาจดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ฉลามกรีนแลนด์เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลก โดยคาดว่ามีอายุขัยประมาณ สี่ร้อย ปี ปลาชนิดนี้ใช้เวลาหลายศตวรรษในการดำน้ำลึกในน่านน้ำอาร์กติกและแอตแลนติกตอนเหนือที่หนาวเหน็บ ซึ่งพวกมันจะมีขนาดมหึมาโดยเติบโตได้ประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรต่อปี ฉลามกรีนแลนด์ที่โตเต็มวัยตัวใหญ่ที่สุดอาจยาวกว่ารถยนต์โตโยต้าพรีอุสและมีน้ำหนักมากกว่า สองพัน ปอนด์ โดยปกติแล้วสัตว์ไม่สามารถแก่ตัวได้มากขนาดนั้นเมื่อเวลาผ่านไป การทำงานของร่างกายที่เสื่อมลงและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เช่น มะเร็ง จะสะสมและส่งผลเสียต่อร่างกาย อย่างไรก็ตามฉลามกรีนแลนด์ดูเหมือนจะไม่ทำตามรูปแบบนี้ ซึ่งหมายความว่ามันต้องมีวิวัฒนาการทางพันธุกรรมเพื่อป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับอายุ เมื่อไม่นานมานี้นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเบาะแสทางพันธุกรรมใหม่ๆ เกี่ยวกับอายุขัยของมนุษย์และแม้ว่าการค้นพบใหม่นี้จะไม่สามารถบ่งชี้ได้ว่ามนุษย์จะอายุยืนถึง สี่ร้อย ปี แต่การค้นพบเหล่านี้ก็ถือเป็นแนวทางที่น่าสนใจสำหรับนักวิทยาศาสตร์ในการดูแลรักษาสุขภาพให้ยาวนานขึ้นในชีวิต วิธีการจับฉลามกรีนแลนด์ตัวใหญ่ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อานแซมตัดสินใจตามล่าหาเบาะแสเบื้องหลังอายุยืนยาวของฉลาม ไม่ใช่แค่เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับฉลามเท่านั้น แต่ยังเพื่อเปรียบเทียบเบาะแสเหล่านี้กับชีววิทยาของสัตว์อายุยืนชนิดอื่นๆ อย่างเช่น หนูตุ่นเปล่าอีกด้วย การเรียนรู้ว่ามีกลวิธีทั่วไปในการวิวัฒนาการบางประการหรือไม่ เพื่อทำให้สิ่งมีชีวิตที่มีอายุยืนยาวยิ่งขึ้นนั้นถือเป็นเรื่องดี ขั้นแรกเขาต้องการจีโนมฉลามกรีนแลนด์ที่สมบูรณ์ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยังไม่มีมาก่อนในการทำงานนี้ในการประกอบจีโนม เขาต้องเก็บตัวอย่างสดจากฉลามก่อน และการจับปลาที่มีน้ำหนักหนึ่งตัน ซึ่งสามารถดำน้ำได้ลึกถึง เจ็ดพัน ฟุตนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณต้องเกี่ยวเบ็ดสิบอันเข้ากับสายยาว จอห์น สเตฟเฟนเซน นักชีววิทยาทางทะเลจากมหาวิทยาลัยโคนเฮเปนเกนในเดนมาร์ก ซึ่งทำงานร่วมกับซามในโครงการนี้ และใช้เวลาสองทศวรรษที่ผ่านมาในการจับฉลามเหล่านี้เพื่อการวิจัย พวกมันเรียกว่าตะขอฉลามพวกมันตัวใหญ่มาก เนื้อเน่าเหม็นชิ้นใหญ่วางอยู่บนตะขอเหล่านั้น เชือกและโซ่ที่ทนทานร่วมกันจะหย่อนของว่างที่มีกลิ่นเหม็นลงไปหลายร้อยฟุต จากนั้นจึงลากมันขึ้นมาโดยมีฉลามหรืออาจจะหลายตัวลากไปด้วย สำหรับการวิจัยของแซมสเตฟเฟนเซนและชาวประมงคนอื่นๆ จับฉลามในฟยอร์ดทางตอนใต้ของกรีนแลนด์และส่งตัวอย่างสมองให้กับทีมวิจัย จากนั้นนักวิจัยสกัด ดี เอ็น เอ จากตัวอย่างเพื่อรวบรวมและตรวจสอบจีโนมของฉลาม พวกเขาเผยแพร่ผลการค้นพบบนเซิร์ฟเวอร์ preprint ในเดือนกันยายน เบาะแสทางพันธุกรรมสองประการชี้ให้เห็นถึงที่มาของชีวิตที่ยืนยาวของฉลาม หากจีโนมเป็นหนังสือคำสั่ง ดี เอ็น เอ จะเป็นคำและยีนจะเป็นย่อหน้า เป็นครั้งแรกที่ทีมงานได้รวบรวมหนังสือทั้งเล่มของฉลามกรีนแลนด์ ซึ่งก็คือจีโนมโครโมโซมของพวกมัน หนังสือเล่มนี้หนาเกือบสองเท่าของมนุษย์ โดยมียีน สองหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสี่ ยีน และเบสเพียประมาณ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านเบสเพีย เบสเพียประกอบเป็นขั้นบันไดของโครงสร้างเกลียวคู่ของสาย ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นตัวอักษรแต่ละตัวบน หน้า ของ ดี เอ็น เอ เมื่อได้จีโนมที่สมบูรณ์แล้ว ทีมงานก็เริ่มมองหาเบาะแสเบื้องหลังอายุขัยที่ยาวนานของฉลาม องค์ประกอบหนึ่งที่โดดเด่นคือ ยีนกระโดดจำนวนมาก หรือที่เรียกว่าซานสโปซอนสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ รวมถึงมนุษย์มีซานสโปซอน ซึ่งเป็นยีนที่จำลองตัวเองเป็นส่วนใหม่ของลำดับยีน ซานสโปซอนสามารถทำให้เกิดความหลากหลายทางพันธุกรรมได้ แต่ก็อาจเป็นอันตรายได้หากตำแหน่งใหม่ของยีนไปรบกวนส่วนที่เหลือของลำดับยีน ซึ่งซามกล่าวว่ามันก็เหมือนกับการคัดลอกและวางวลีจากที่อื่นลงในกลางประโยค ซึ่งทำให้ไม่สมเหตุสมผล แต่ซานสโปซอนเหล่านี้อาจมีบทบาทที่เป็นประโยชน์ต่อฉลามกรีนแลนด์มากกว่า ยีนที่จำลองตัวเองของฉลามกรีนแลนด์หลายตัวมีความสัมพันธ์กับการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ดังนั้นแทนที่จะสร้างการหยุดชะงักพวกมันอาจสร้างยีนที่มีประโยชน์เพิ่มเติม ซึ่งในทางทฤษฎีอาจช่วยชะลอการแก่ได้หากปล่อยให้ ดี เอ็น เอ เสียหาย อาจทำให้เกิดปัญหาภายในเซลล์รวมถึงมะเร็ง นักวิจัยคิดว่ายิ่งจีโนมได้รับการดูแลอย่างดี สิ่งมีชีวิตก็จะมีอายุยืนยาวขึ้น ยีนที่เรียกว่า ที พี ห้าสิบสาม ยังดึงดูดความสนใจของทีมอีกด้วย ยีน ที พี ห้าสิบสาม ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้พิทักษ์จีโนม และมีความสำคัญต่อการป้องกันมะเร็งสัตว์หลายชนิดมียีนนี้รวมถึงมนุษย์ ช้างและวาฬ ยีน ที พี ห้าสิบสาม ประกอบด้วยคำสั่งสำหรับโปรตีน พี ห้าสิบสาม ซึ่งช่วยในการยับยั้งเนื้องอกและซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ยีนนี้ทำงานโดยหยุดเซลล์ที่มี ดี เอ็น เอ ที่เสียหายไม่ให้แบ่งตัวต่อไปจนกว่าจะได้รับการซ่อมแซม หรือทำให้เซลล์ตายวิธีนี้ช่วยให้มั่นใจได้ว่าเซลล์จะไม่เติบโตแบบลุกลามอย่างควบคุมไม่ได้จนกลายเป็นเนื้องอก ในฉลามกรีนแลนด์ยีน ที พี ห้าสิบสาม บางส่วนในลำดับจะเปลี่ยนแปลงไปจากการทำงานปกติของสัตว์ชนิดอื่น นักวิจัยใช้แบบจำลอง เอ ไอ เพื่อทำนายว่าการกลายพันธุ์อาจส่งผลต่อโครงสร้างของ พี ห้าสิบสาม และวิธีการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ซึ่งอาจทำให้มีอายุยืนยาวขึ้น แต่แซมตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น หากต้องการทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงนี้เพิ่มเติมพวกเขาจะต้องทดลองกับเซลล์ในห้องแลบ ข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้อาจช่วยสุขภาพของมนุษย์ได้อย่างไรในอนาคต กุญแจสำคัญที่ช่วยให้ฉลามกรีนแลนด์มีอายุยืนยาว อาจช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงอายุขัยของสัตว์ชนิดอื่นได้ และอาจเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ด้วยเช่นกัน แต่กุญแจสำคัญนี้ไม่ได้ช่วยให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานหลายศตวรรษ แซมกล่าวว่าฉลามอยู่ห่างไกลจากมนุษย์มากเกินไป และระบบของเราก็ต่างกันเกินไปจนไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้โดยตรง แทนที่จะให้กำเนิดความเยาว์วัยตามสุภาษิต จีโนมของฉลามยังเพิ่มข้อมูลจีโนมอื่นๆของสัตว์ที่มีอายุยืนยาว นักวิทยาศาสตร์สามารถเปรียบเทียบระหว่างสัตว์เหล่านั้นกับมนุษย์เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกระบวนการชราภาพ ตัวอย่างเช่น พวกเขาสามารถค้นหายีนที่มีอยู่ในสัตว์ที่มีอายุยืนยาว และไม่มีอยู่ในสัตว์ที่มีอายุสั้น ซึ่งอาจช่วยป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับอายุได้ นักชีววิทยาโมเลกุลแห่งมหาวิทยาลัยมินนิโซตา ซึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการศึกษานี้กล่าวว่า เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่การทำให้ผู้คนมีอายุยืนขึ้น แต่คือการทำให้ผู้คนมีสุขภาพดีขึ้นนานขึ้น การวิจัยอายุยืนของมนุษย์มุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงอายุขัยของผู้คนเป็นหลัก ซึ่งหมายถึงระยะเวลาที่คนเราใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีตลอดชีวิต ตัวอย่างเช่น แง่มุมหนึ่งของการวิจัยอายุยืนคือวิธีสร้างสมดุลระหว่างอายุยืนกับการป้องกันมะเร็ง เนื่องจากยีนที่เกี่ยวข้องกับอายุยืนของเรามีความทับซ้อนกันอยู่บ้าง เช่นความสำคัญของ ที พี ห้าสิบสาม เป็นต้น จีโนมของฉลามจึงสามารถช่วยเปิดเผยเป้าหมายในการพัฒนาการบำบัดอายุขัยเช่นยาหรือยีนบำบัด เนื่องจากมีการศึกษาวิจัยสัตว์ชนิดอื่นๆ เพื่อทดสอบอายุขัย ผลการศึกษาจึงสามารถช่วยให้ข้อมูลสำหรับการวิจัยดังกล่าวได้เช่นกัน บอร์ดหน้ากล่าวเสริมตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์สามารถเปรียบเทียบฉลามกรีนแลนด์กับสัตว์อายุสั้นเช่น หนูเพื่อค้นหาความแตกต่าง ในทางกลับกันจีโนมของฉลามกรีนแลนด์สามารถนำไปเปรียบเทียบกับฉลามชนิดอื่นๆ หรือกับสัตว์ทะเลอายุยืนชนิดอื่นๆ เช่นวาฬโบเฮดเพื่อค้นหาความคล้ายคลึงกัน นักชีววิทยาเซลล์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์กล่าวว่าจีโนมฉลามตัวใหม่เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา ศึกษาอายุขัยของสัตว์ทะเลรวมถึงเม่นทะเลแดงอายุ สองร้อย ปี สัตว์ทะเลอายุยืนเหล่านี้แต่ละสายพันธุ์ต่างก็คิดค้นวิธีแก้ปัญหาที่แตกต่างกัน เพื่อให้มีอายุยืนยาวและต้านทานมะเร็งได้ จำเป็นต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อยืนยันหน้าที่ของโปรตีนที่พบในจีโนมของฉลามกรีนแลนด์ การตรวจดูการแสดงออกของยีนถือเป็นขั้นตอนต่อไป ซึ่งสามารถทำได้โดยใช้เซลล์เพาะเลี้ยง หรือโดยการแทรกยีนเข้าไปในสัตว์จำลองชนิดอื่น การมีจีโนมถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมาก นับเป็นทรัพยากรที่สำคัญสำหรับการศึกษาวิจัยในอนาคต บอร์ดหน้ากล่าว แต่จริงๆ แล้วนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น